เหี้ย
ยางระเบิด
มาเดี๋ยวถ่ายเองเบอร์ใหม่เบอร์
ไอ้รถสีขาวไปไหนอ่ะ
ยางระเบิดในบันได
ลอยเฟิร์สก่อนลอยเฟิร์สก่อนลอยเฟิร์สก่อนเร็วเร็ว
รถกูเป็นรอยไหว
ฮัลโหลมึงกดเบิร์นก่อนเดี๋ยวรถ
ยางระเบิด
เดี๋ยวยางระเบิดหยุดเบิร์นก่อน
ต้องหรือโทรเลขไอ้ตัดนานชิบหาย
เออเอาเลยนะเอาเลยนะ
ตามดิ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 
จัดเลยจัด
เฮ้ยบัมกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
มาดิ
แล้วมึงจะล็อกทำพื้อ
พี่เล็กหัวสีฟ้าพี่เล็กเล็กหัวสี
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่กับกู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 
คืออะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
ไอ้แต่โคตรจังเลยเฮีย
กูตามไปไหน
จอดนี่จอดนี่จอดนี่เหี้ย
โดนมาโดนกู
ร้อยหลุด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 ลงลงลงจอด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 ลง
จอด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 
พี่มาช่วยผมด้วยผมไงดีวะ
โหล
โอ้ยอย่าตาย
ไอ้บามเพื่อนกูอะ
อยู่ไหนกัน
แล้วมึงพี่โดนอยู่
อยู่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
พี่น้อง
อย่าขึ้นไปนะ
เฮียแม่งจับ
มาน้อง
มา
ลบ
ไปที่หลังไปที่หลัง
ไปหลัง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 
ไปหลัง
ออกเลยไปหลัง
โอ้
เด้งสดพี่กลับเด้งสดพี่กลับเด้งสด
เลสเลสตีเลสตี
เฮียมันเล่นเก่งเนาะพี่กลับเนาะ
ตายแล้ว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 
ไม่ใช่เล่นโคตรเก่ง
โดนมันหมด
อุ้ยฮอตก
เดี๋ยวกูไปลองรถใหม่ดีกว่าว่าวิ่งเท่าไหร่วะ
จับไว้ครับตลาดตลาดกลาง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 
ลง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 
ตลาดกลางไงลงนี่ไปหลังไปแยกครับทางซ้ายทางซ้าย
ซ้ายเนี่ยซ้าย
ซ้ายไม่ต้องตัวมาแล้ว
มันอ่ะแล้วรถมันเริ่มต้นไหนที่
ลงลง
ลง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 
พี่หลับไปไหนก่อนพี่หลับขวา
หลังรถหลุดรถอ่ะ
พี่มีปากหลามพี่มีปากหลาม
ไม่ใช่หรอ
เลย
มันมีปากหลาม
โอ้ยอย่าตีหลังมันหน่อย
เดี๋ยวผมยกเฮ้ยเหี้ย
นะเว้ยถามนะเว้ย
ทำไมเราไม่ลงมาช่วยเพื่อนอ่ะ
นี่ข้างหลังนี่ ข้างหลัง นี่ข้างหลัง เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย